เขินเลย นนกุล ฟันธงสถานะแอฟ ใช้คำว่าคู่รักได้ไม่ติด เล่นเอาแฟนๆทั้งฟินทั้งเขินกับบทสัมภาษณ์ล่าสุด ของหนุ่มนนกุล ชานนท์ สันตินธรกุล ถึงสถานะล่าสุดกับนางเอกรุ่นพี่ อย่างสาวแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ ที่เพิ่งควงแขนกันคว้าตำแหน่ง คู่รักทรงอิทธิพลแห่งปี ไปครอง ซึ่งงานนั้นเปิดแบบจัดเต็มไม่มีกั๊ก เพราะนนกุลบอกเองว่าให้ใช้คำว่าคู่รักได้ไม่ติดกับตำแหน่งคู่รักทรงอิทธิพล หนุ่มนนกุลก็ได้ตอบไปว่าก็ดีใจครับ สุดท้ายแล้วเวลาที่เราอยู่กับพี่เขามันก็แฮปปี้ ความแฮปปี้มันสร้างความแฮปปี้ให้ใครหลายๆคนได้ก็รู้สึกยินดี คำว่าคู่รักเรารักแน่นอนครับ ก็ใช้คำว่าคู่รักได้ครับ ไม่ติดแน่นอนครับ แต่รบกวนไปถามพี่เขาด้วยว่าเรียกคู่รัก แต่ยังไม่ใช่สถานะคำว่าแฟนครับ แต่ทุกอย่างยังเหมือนเดิม กำลังไปในทิศทางที่ดี หวานยังไม่ตกครับ คำว่าแฟนผมมองว่ายังเร็วเกินไปนิดหนึ่ง เราไม่อยากให้ช้าเกินไป แต่ก็ไม่อยากเร็วเกินไปจนรู้สึกว่ายังไม่ได้ดูดีๆกันเลย ผมมองว่าเป็นการแซวกันมากกว่า เป็นแนวทางสำหรับคู่อื่นแล้วกัน ที่รู้สึกว่าใช้เวลากันมาเหมาะสมระยะหนึ่งแล้ว สำหรับคู่ผมกับพี่แอฟยังต้องใช้เวลาอีกสักนิดหนึ่ง มีอะไรจะอัปเดตเพิ่มเติมแน่นอนครับ ที่หมอดูทักว่าแต่งเมษายนนี้จะดี คือส่วนตัวผมนับถือศาสนาคริสต์ก็จะฟังไว้เพื่อความสบายใจ แต่ว่าอันไหนเป็นลบ เราก็ฟังไว้เหมือนกัน ถือเป็นการเตือนใจมากกว่า คงไม่ได้ฉันต้องทำอย่างนี้ตามเขา ถ้าเมษานี้คงจะเร็วเกินไป สถานะเรายังไม่ใช้คำว่าแฟนเลย ทุกอย่างมันยังต้องดูให้เหมาะสมกว่านี้ สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนเลยจ้า